ป่านะขอรับ เพียงแต่เดินขึ้นเขา ในวันฝนตก ไม่ได้เตรียมตัวสักอย่าง มันเลยอิด ข้าวก็ไม่ได้กินเตื้อ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยมากๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูวิวกันดีกว่า เห็นไหม แตนเหรอ แตนแตนสายนะกะ เข้า กะ จุกกันเนาะ นี่แหละเขารับเขาเรียกว่าย่ำสันดอย นะ มาข้างล่างนี่ คือเหวเลยอะ บุญ ดอย ยอดดอย เนี่ย เขาเรียกว่าย่ำสันดอย โอ้ย นี่คือจุดสูงสุดละ นู่นภูเขาขอรับนู่นภูเขา นู่นผืนป่าอยู่เบื้องล่างเรา เราข้าม เราข้ามดอยนู่นมาขอรับถัดจากดอยนี่อีกดอยนะเห็นไหม โอ้แม่เจ้า เลี้ยวมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาวโอ้ย ตายแล้วขอรับ โอ้ย ไปต่อ ไปต่อนะขอรับ ชูๆโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวอีกฟากหนึ่ง เป็นเชียงใหม่ ไอ้ฟากนี้ เป็นบ้านผม เห็นไหมทุ่งนานู่นเห็นไหม นู่นลิบๆนู่นทุ่งนา เนี่ยครับเขาบอกว่าอยู่บ้านดีๆไม่ชอบเนาะ ชอบอย่างนี้ก็จัดกันไป สู้ๆ อยู่ในดงหมอกแล้วนะครับ อยู่ในดงหมอกละ หมอกละ มีข่าวดีมาบอกขอรับ ข่าวดีจริงๆด้วย น่าจะหลง ครับผมนะ เตอกี้แม่หลงป่า อย่าได้ดีหา ผ่านหายขอรับ พาล่าเห็ดเราหายแล้ว โอ้ย เอาไงกันดีเนี่ย ตายละตายละ ตายละ ตายละ เข็มทิศก็ไม่ได้เอามา รีบเกินขอรับ โอ้ย เยอะไรเนี่ย เยอะไรดีเนี่ย ทิพพาหลงกะ รอบนี้เนี่ย เอาจัดไปพี่น้องทิพพาหลงครับรอบนี้ นำโดยเตอร์กิเม และไอหมาอีกสองตัว จะได้เห็ดก่อ จะปิกบ้านถูกก่อ มา เรามาใช้ความชำนาญ ของป่ากันดีกว่า นี่เห็นไหมครับ พืชป่า อย่าไปว่าของเล่นนะขอรับ ป่าในสายหมอกนี่นะ เสียงจากป่าก็บ่มีด้วย ในวันฝนตก เราจะได้ยินแค่เสียงฝนเท่านั้น ที่เหลือคือตามรอยขอรับ แต่ไม่เห็นรอยเลย น่าแปลกเหลือเกิน น่าแปลกเหลือเกิน ว้าว ว้าว ทิพพาหลงขอรับ อย่าได้ดีเนี่ย เรียกหอมารับดีก้า โอ้ โอ้ในสายหมอก นี่เห็นไหมครับหมอก เราเอื้อมมือ เราสัมผัสได้เลย ว้าวหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเหมือนกันแฮะ ที่เหลือคือ หาพาน ยังไงให้เจอ เอาละพี่น้อง มา ถึงเวลาต้องขบคิดกันสักหน่อย ใช่ไหมเฮ้ยเจอหมาแดงแล้วเจอหมาแดงแล้วแสดงว่ามาถูกทางแล้ว โอ้เย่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  รอดอยู่ขอรับรอดอยู่ขอรับ โอ้ คนละทิศคนละทางขอรับ เขาอยู่ปูน เอามาเพเหรอ เออเออ รอดแล้วขอรับรอดแล้วขอรับ เย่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  ทิปเตอร์กี่แมวพาลง เอาละขอรับเมื่อตะกี้หลงเรียบร้อยนะ คราวนี้เจอละมาเจอแล้วก็ไปต่อ ดูเห็นไหมหมอกรอบตัวเลย เนี่ย เมื่อกี้เหนื่อยหิมตาย ตอนนี้นี่โอ้โหได้บรรยากาศอย่างนี้นะขอรับ แปลกเนาะร่างกายมันฟื้นขึ้นอัตโนมัติเลย นี่แหละเขารับเขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัด มันเป็นอะไรสักอย่างที่บางครั้ง ร่างกายกับธรรมชาติ มันก็สมดุลและสอดคล้องนะผมว่านะ เพียงแต่เรายอมเหนื่อยนิดยอมลำบากหน่อย โลกไหนโลกข้างข้างนี้ลงไปเลยเหรอ อ่ะฮะ แล้วฝั่งฝั่งนู้นบบบบมีกระเห็ด <laughs> เอาละครับนี่เห็นไหม ธรรมชาติ รอบตัวเลยนู่นลิบๆนู่นเห็นไหม ผมจะซูมเนาะอ่าเห็นไหมนั่นไง นั่นคือทุ่งนา เห็นไหม เนาะ และตอนนี้เราอยู่ณผืนป่าแห่งนี้เลย อ่า นี่ที่เราอยู่ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องลงขอรับ ลง ลงแบบจริงๆเลยนะเฮียเบอร์เฮียเบอร์ก็มาวัดกันดูรอบนี้ตะกี้แม่ ชูชู เนี่ยข้างในเนี่ยนี่ธรรมชาติ ในในเนี้ยจะมีสัตว์อยู่นะขอรับ อ่าแต่เราไม่ต้องไปยุ่งหรอกเนาะ เราแค่ดูแค่รู้ก็พอละ นี่ ต้นไม้ รักทุเลกันหน่อยนะขอรับ หน้าฝน ทางลง ชันมากๆขอบอก แต่ก็คุ้มค่าเนอะธรรมชาตินะ ธรรมชาติแห่งการลง ปุ่นผ่านไปจุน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 ปุ่นแล้ว เฮายังหาทางลงบ่ปะเถอะ ใจเย็นใจเย็น รับรอง ถ้ารีบเกิน มันจะมีการหัวทิ่ม อ่า นี่ ต้นไม้ เอาแบบฝรั่งไหม ที่ว่าเขาเอาใส่ไอ้นี่กัน เขาเอาใส่ปรุงรสกัน แต่สำหรับกับผมรับรองน้ำลายฟูมปากขอรับ มาเลย บางครั้ง เราก็ได้ปลดปล่อยนะ เราเอาเหงื่อมาเสีย กับธรรมชาติเหล่านี้ ผมกับผมว่ามันก็ฟื้นนะขอรับ มันก็ฟื้นนะ เมื่อกี้เหนื่อยแทบตาย ตอนนี้สดชื่นขึ้นมาบ้างแล้ว นี่ร่องรอยธรรมชาติของต้นไม้เห็นไหม เห็นไหม ทุกสิ่งมันมีความงดงามขอรับ มันมีความงดงามขึ้นอยู่กับมุมมองของคนเรา เนาะบางคนก็จมอยู่แต่ในห้วงของความทุกข์ สาเหตุที่จม เพราะเขาไม่ยอมเปิดประตูออกมา แล้วก็ย่างก้าวสู่โลกภายนอก มันไม่มีใครหรอกขอรับที่ว่ามันจะต้องทุกข์ตลอดเวลา เพียงเราเปิดตาเปิดใจ นี่ นี่ธรรมชาติ ไปกันต่อขอรับไปกันต่อ